สำหรับกีตาร์ตัวนี้นะคะก็จะมากับทรง semi hollow ที่มีสี cherry red แบบนี้นะคะ ส่วนตัวนะคะที่รู้สึกว่าการที่กีตาร์ตัวนี้เป็น hollow เนี่ยมันทำให้มีเสียงอะคูสติกผสมอยู่ มันก็เลยทำให้มีเสียงที่อุ่นแล้วก็หนานะคะ ส่วนถ้าเทย่าเล่น fret ในๆนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้รู้สึกว่าเสียงใสขึ้นมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเทย่าเองนะคะ วันนี้นะคะเทย่ามากับกีตาร์ Grote Semi Hollow E S สามสามห้า ค่ะ สำหรับกีตาร์ตัวนี้นะคะก็จะมากับทรง Semi Hollow ที่มีสี Cherry Red แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองไปดู Spec กันเลยดีกว่าค่ะ ตัว body ของกีตาร์ตัวนี้นะคะ ก็ทำมาจากไม้เมเปิลค่ะ ที่จะมี hollow ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ส่วนตรงคอก็เป็นเมเปิลเหมือนกัน ตรง fingerboard จะเป็น Black Walnut นะคะ ตัว bridge นะคะก็จะเป็น Tune-o-matic ค่ะ ส่วน Pickup จะเป็น humbucker สองตัวที่เป็นของ Grote เองนะคะ แล้วก็มี สอง โทน สอง volume มี selector สาม ทางค่ะ ตัว fret นะคะจะเป็น stainless size medium ค่ะ มี ยี่สิบสอง fret แล้วก็ radius สิบหก ค่ะ ค่อนข้างแบน nut เป็นกระดูกนะคะ แล้วก็ส่วนลูกบิดจะเป็น die cast ค่ะ ก็ Spec รวมๆของกีตาร์ตัวนี้จะมีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันเลยดีกว่าค่ะ หลังจากที่ได้ลองเสียงตัวนี้กันมาแล้วนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ ส่วนตัวนะคะที่รู้สึกว่าการที่กีตาร์ตัวนี้เป็น hollow เนี่ย มันทำให้มีเสียงอะคูสติกผสมอยู่ มันก็เลยทำให้มีเสียงที่อุ่นแล้วก็หนานะคะ ส่วนถ้าสมมติเทย่าเล่นสายล่างๆ fret ในๆนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้รู้สึกว่าเสียงใสขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องเสียงแตกนะคะ ก็ถ้าใช้ gain เยอะเกินไปเนี่ย ก็จะมีเสียง feedback ที่อาจจะเยอะเกินไป เพราะว่าตัวนี้จะเป็น semi hollow นะคะ ซึ่งเป็นธรรมชาติของ semi hollow ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเปิด gain ในระดับที่พอดีกับตัวนี้นะคะ เสียงก็จะมี character ที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เห็นกีตาร์หน้าตาแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะเล่นได้แค่แจ๊สอย่างเดียวค่ะ เรายังเอามาเล่นได้หลากหลายแนวมากๆ อย่างเช่น Dave Grohl Foo Fighters นะคะ เขาก็ยังใช้กีตาร์ทรงนี้มาเล่นเพลงร็อกได้เหมือนกันเลยค่ะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะมาลองกีตาร์ตัวนี้ตัวจริงนะคะ ก็มาลองได้เลยที่ iGuitar Fortune ชั้น สาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ในช่องนี้ด้วย ส่วนเทย่ากับกีตาร์ Grote อี เอส สามสามห้า ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย